ป๊าด snow ลงมาแหง
มาเล็กวิ่งเอาตุ๊กตา
Heavy snowing storm ตุ๊กตาอีกละ โอ
I I
้ย น้องถ่าปกันดนมื้อนี้นานมา โอ้ย ดงลั่นดงลั่นลูกนะพูดดาว slide down เด้
Like that, like this.
<laughs> อุ้ยหนาวหนาวโคโค่นึง โอ้ย เมื่อคืนนี้ก็ลง ลงหลาย
It's still stuck.
เช้านี้ผัวกับส่วนละเมื่อคืนนี้กะ รัฐบาล ก็เฮ็ดเวียกเบิดคืน
Press one. Press one, two.
รถ ส่วน snow อันใหญ่ๆส่วนทางใหญ่และบุ้มบั่มบุ้มบั่มอยู่เบิดคืน
Oh.
กวาด snow ละกัน
No one.
หว่านเกลือแดงบ่ให้ทางมันมื่น
I
โอ้ย
need, I need,
เขาเกี่ยมพร้อมเด้
I need,
คันมันเขาบ่ส่วนคันมันเศร้าแล้วคนออกบ้านบ่ได้เขาบ่ไปเวียกไปงานเด้ เสียเวียกเสียงานใช่อู้อเล็กขนาดมาเถอะลูกอเล็กเมียนดีๆ
I need.
your backpack มีอย่างเอามาโชว์แน่มี paper มาโชว์บ่
Alex, take out the paper. Oh,
เออ
panda.
นี่ยัง
Alex me panda.
sorry sorry ไว้ก่อน <laughs> มี
Panda la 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 la
มีแต่บทเรียน
la la la.
โอ้ มีแต่บทเรียน โอ้เก่งเถอะ
No, my man, me to me.
เออ no เป็นบทเรียนเบิด นี่เด้เอา ลูกก็ไปเรียนต่อเห็นบ่อ้ายมันเฮ็ดเก่งได้แล้วอยากโตนี่อ้าวไปเรียนต่อลิซ่านี่ อันนี้ไปเฮ็ด homework ตัวเองโน่นก็
No, my man, I like use a calculator. Me calculator, you current junior high, and it's wrong.
เออ ลูกก็เรียนได้คือกันแหละค่อยเก่งคืออ้ายอ้ายเก่งไดอ้ายขี้คร้านเว้า
I know how to count, and I do pluses every time.
เออ อ้ายขี้คร้านเว้าแล้วอ้ายก็มีแต่ happy anytime like กับ baby แต่ว่าเลขกับอันนั้นอ่านอ้ายเก่งไดเฮ้ย
These are not what I was expecting.
<laughs> มันบ่เก่งคือ อ้าย
I learned, I learned, I'm good at it.
เออ
I learned plus, um, minus, the um times and division.
โอเค learning
That's what I
keep learning โอเค
I learned.
Yes teacher จังค่อยโอเค teacher ค่อยบ่เมื่อยโอเค keep learning
I already know this.
learning บ่ได้ teacher เมื่อยเด้
But I like all, I like all got this right.
teacher
I counted in my brain.
Yes
It's all right.
ลูกก็เบิ่งไว้ลูกก็จังได๋ลูกก็ขึ้น junior high คือกัน เบิ่งไว้ซั่นตั่วอ้ายเอามาแล้วก็เก็บเบิ่งไว้ซั่นตั่วลูก
No.
โอเค เบิ่งไว้เป็น sample ซั่นตั่วโอเคอ้าว make your homework right now อืมเออ
No. No. No.
แล้ว
No.
แล้ว
No.
เออแล้วอ้ายก็เฮ็ดแล้ว
No.
เออ
โอ้ย
โอ้ย กินยาแล้วบ่กินยารัดไว้
อืม
<laughs> มันหนาวมันเย็นแต่แสบดังขี้มูกย้อยกินยารัดไว้อย่าเขาบ่คิงฮ้อนมันค่อยสบายสบายนะคะ
สบายโซนะ